สวัสดีค่ะ พวกเรา
วันนี้ก็จะมาพูดถึงรายการที่จะทำกันขึ้นมาใหม่นะก็คือพื้นที่ในการแสดง
ใช่ใช่เราจะเป็นการเชิญศิลปินมาในรายการของเราเพื่อมาให้ใช่ใช่เป็นการแสดงผลงานเนาะ
อืมอ่ะ เป็นพื้นที่พื้นที่ในการโปรโมทเป็น feel แบบ live dance อะไร feel นั้น
มันจะไม่เชิงเหมือนกับมีคนมาดูอะไรแบบเนี้ย
อ่า
คือมันอาจจะไม่ใช่ stage หรือบางครั้งอาจจะเป็น stage ก็ได้ใด
ใช่
ๆ ก็คือเป้าหมายก็คือเราอยากให้เพิ่มพื้นที่การแสดงผลงานของ
ใช
T-POP เพื่อให้ทั่วโลกเนี่ยได้เข้ามาเห็นนะครับอยากช่องเราจะเป็นอีกเสียงเล็กๆ
่
แต่อยากให้ทุกคนแบบว่า support กันการดีลเนาะทางค่ายโดยตรงหรือทางศิลปินโดยตรงเลยแล้วหรือทางค่ายก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับรอดูรายการ
เสนอมาได้
อี พี หนึ่งเร็วๆนี้
ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ
อ่า
เออ
อ่าขอบคุณมากครับ
ครับผม